สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเสือหมอบเฟรมคาร์บอน ที เจ็ดร้อย นะครับ เป็นคาร์บอน ที เจ็ดร้อย เป็นคาร์บอนที่มาจากโรงงานมิตซูบิชินะครับ ยี่ห้อ Format ครับ เป็นแบรนด์ของที่นิยมใช้กันในยุโรปตะวันออกนะครับ รุ่น Con ห้าสิบ นะครับ นี่ครับ รุ่น Con ห้าสิบ คาร์บอน เฟรมซ่อนสาย เป็นคาร์บอนนะครับ เนี่ยเขาก็เจาะรูแล้วก็ซ่อนสายเข้ามาในเฟรมนะฮะ เห็นไหม เฟรมสวยนะครับ ตะเกียบข้างหลังก็จะเล็กหน่อยแบบ มันจะคอยซับแรงที่ส่งมาที่ตัวคุณนะครับ เห็นไหม ตะเกียบ มันคือมันเป็นคาร์บอน มันจะแข็งแรงมากเลย ก้านไม้กอล์ฟอ่ะ ขนาดเนี้ย ฟาดลงไปลูกไม้กอล์ฟอ่ะ ไม่เป็นไรเลยนะครับ ชุดเกียร์เป็น Shimano sora นะฮะ Shimano sora นะครับ ดูเฟรมคาร์บอน ตะเกียบก็เป็นคาร์บอนนะครับ มี แปด speed ตะเกียบเป็นคาร์บอน หรือใครซื้อไปจะไปเปลี่ยนล้อก็หล่อเลยนะ เนี่ยโซล่านะครับ มีเก้า มีเก้าเฟืองนะครับ แล้วจานหน้ามีสองก็รวมกันแล้วเป็น สิบแปด speed นะครับ ทางซ้ายเนี่ย เห็นไหม Shimano sora เก้า speed นะครับ แล้วก็จานหน้ามีสอง รวมแล้วเป็น สิบแปด น่าเล่นเลย วิธีการใช้พวกนี้เห็นก้านไหมครับ เนี่ยมือเบรกนะครับ เนี่ยคุณกดเบรกนะครับ แล้วก็กดเวลาเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์ ขึ้นเกียร์ เห็นไหมครับ มีก้านอยู่ด้านใน แล้วก็มีก้านอยู่ด้านนอกนะครับ เขาเรียกว่าเกียร์ตบ คือตบเกียร์ คือคุณจับ จับตรง ตรงงวงบนก็ได้นะครับ แล้วกดเบรก แล้วก็เอามือจับข้างบนแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ สะดวกนะครับ เวลาคุณกดอ่ะ คุณ คุณจับงวงล่างอ่ะ คุณสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ไม่อันตรายนะฮะ ก็มาในชุดขับโซล่า Shimano sora มาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มนะ เป็น เป็น ชุดขับ ของ Shimano sora ก็เต็มเต็มชุดเลยครับ เฟรมก็เป็นคาร์บอน แล้วรวมๆคันนี้ไม่แพงเลย ล้อเนี่ยคุณใช้ขี่ได้เลยนะ แต่คุณอยากจะไปอัพล้อก็ก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณเลย คันนี้บางคนซื้อไปเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท จบจบแต่งไปแต่งมานี่แบบเจอไปซื้อล้อมาอีก แต่งนี่ หล่อเลยนะครับคันนี้ บอกเลยหล่อจริงๆ คาร์บอนตัวนี้ แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเป็นคาร์บอนที่ เป็นเฟรมที่ ขายให้กับพวกยุโรป ก็คืออาจจะไม่หนัก มาก แต่ก็ไม่ได้เบา เบามากแบบพวกเอเชียใช้ครับ นะครับ เพราะว่าเขาต้องเผื่อน้ำหนักให้กับพวกคนยุโรปที่เขาที่เขาใช้กัน คือหนักแบบไม่มากกว่า ตัวเบาๆไม่ไม่กี่ร้อยกรัมอะนะฮะ เนี่ยตะเกียบหลังเนี่ยเนี่ยตรงนี้เด่นในตะเกียบหลังอ่ะผู้ผลิตเขาแนะนำเขาบอกมานะครับเนี่ยเห็นไหมกระโหลกล่างจะใหญ่หน่อย คือคาร์บอนเนี่ยเวลามันพังมันจะพังตรงนี้ เนี่ยนะครับเนี่ยมันจะพังมันจะแตกตรงเนี้ย เพราะเวลาคุณขี่รถมันเบาคุณจะใช้การกระทืบมัน เพื่อเร่งความเร็ว แล้วตรงนี้มันจะแตก เนี่ยเขาทำใหญ่ไว้ เพราะว่าเขาขายในยุโรปนะครับ รับรองตรงนี้แข็งแรง เป็นคาร์บอน ที เจ็ดร้อย นะครับ แข็งจริงๆ ที สี่ร้อย ที ห้าร้อย มันก็แข็งอยู่แล้วอะแต่เนี้ยเป็น ที เจ็ดร้อย นะครับ นะดูด้านข้าง มีหลายสีนะครับ มีดำ มีขาว ขาวด้าน ขาวมัน ต้องมาต้องมาเช็คในสต็อกนะครับ ดูด้านข้าง เนียน สวย เบา ถูกด้วย เป็นคาร์บอนได้ถูกนะครับ ราคาถูกมาก จะมาดูก็ได้ มีเยอะแยะเลยที่โกดังนะครับ อยู่บางนาตราดกมยี่สิบ นะครับ มีให้เลือกชมมากมายเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ วันนี้สวัสดีครับ มีความสุขทุกท่านครับ